سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจงมีแด่พี่น้อง ที่กำลังติดตามและรับชมรับฟังรายการ YATEEM TV ทีวีศรัทธาชนพี่น้องครับเป็นประจำนะครับทุกวันอังคารวันพุธและวันพฤหัสเวลาเดียวกันนี้ผมก็จะมาพูดคุย มานำเสนอมา ทบทวนบทเรียนวิชาภาษาอาหรับกับพี่น้องนะครับจนกว่าจะหมดภาคเรียนนี้และเราก็จะเริ่มภาคเรียนต่อๆไปอินชาอัลลอฮ์พี่น้องครับจากเมื่อวันนี้ที่เราได้พูดคุยกันถึงบทเรียนที่แปดนะครับระหว่างซามีกับซารอห์ นะครับเราก็ได้ศัพท์กันไปหลายคำเหมือนกันนะครับก่อนที่เราจะไป อ่านบทสนทนาทั้งสองคนนะครับเราจะมาทวนศัพท์กันนิดนึงนะครับทุกครั้งที่เราจะเริ่มเรียนนะครับผมย้ำกับพี่น้องอีกนิดนึงว่า ทุกครั้งที่เราจะเริ่มเรียนนะครับขอความกรุณาจากพี่น้องนะครับเอาศัพท์ที่ได้ไปเนี่ยเอาขึ้นมาทบทวนมาท่องจำนะครับและถ้าเป็นไปได้นะครับพยายามหยิบศัพท์ต่างๆเหล่านี้แหละมาพูดคุยกับลูกกับหลานที่บ้าน นะครับกับคนใกล้ๆตัวกับคนที่เรียนด้วยกันหรือกับใครก็แล้วแต่หรือถ้าหากอยากจะโทรมาคุยกับผมอยากจะมาฝึกภาษาอาหรับโทรมาคุยกับผมเนี่ยก็ยินดีนะครับเอ่อทางเบอร์โทรศัพท์ อยู่ทางทางด้านล่างของทางทีวีของพี่น้องพี่น้องครับศัพท์ที่เราได้ไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับคำว่ามาลาบิสแปลว่าเสื้อผ้าอันนิซาอียะห์แปลว่าคือเสื้อผ้าสุภาพสตรีนะครับกะซาลิกะแปลว่าเช่นเดียวกันมาซาแปลว่าชนิดหรือว่าอะไรอย่างไรนะครับมันแปลความหมายได้หมดมันดิ้นได้นะครับอันเนื่องจาก มัชรูบาต มัชรูบาตก็คือเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่ามัชรูบาต มัชรูบาตอัลกอซียะห์ก็คือเครื่องดื่มที่เป็นแก๊สหรือว่าเป๊ปซี่โค้กอะไรต่างๆเราก็เรียกมัชรูบาตเหมือนกันและอีกในหนึ่งเนี่ยคำว่ามัชรูบาตเนี่ย มันก็แปลว่าแอลกอฮอล์ได้นะครับคนที่ดื่มเหล้าดื่มดื่ม ดื่มเบียร์เนี่ยนะครับตรงนี้มันก็แปลได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะสั่งนะครับเราอย่าเวลาเราไปต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาเราสั่งเนี่ยเราอย่าสั่งแค่มัชรูบาต เราต้องบอกว่ามัชรูบาตอะไรนะครับอาซีรบุตุกรอาซีรตุฟาหรือว่าอาซีรอะไรก็แล้วแต่ว่าไปอาซีรแปลว่าการคั้นแปลว่าคั้นอาซีรบุตุกรก็คือน้ำส้มคั้นอาซีรตุฟาก็คือน้ำแอปเปิลคั้นนะครับฟาตูรอแปลว่าใบเสร็จ ฟาตูรอแปลว่าใบเสร็จซุกเนี่ยศัพท์อันนี้เราท่องกันมาเยอะนะครับคิดว่าทุกคนน่าจะไม่ ไม่พลาดซุกแปลว่าตลาดกะดะกะดัน กะดันแปลว่าวันพรุ่งนี้ฟาดีแปลว่าว่าง ฟาดีแปลว่าว่าง กะดันพรุ่งนี้ ถ้าวันนี้ยังไงครับอาหรับว่าไงอันโยม อันโยมแปลว่าวันนี้พรุ่งนี้กะดัน นะครับแต่ว่าถ้ามะรืนนี้เนี่ย บะ มะรืนเนี่ยภาษาอาหรับไม่มีแต่เราสามารถที่จะบอกว่าบะดะยมบะดะโยเมนบะดะซะละตยามก็คือหลังจากวันหนึ่งหลังจากสองวันหรือหลังจากสามวัน นะครับเราก็สามารถเอาไปใช้พูดได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้มะรืนมะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยภาษาอาหรับจะไม่มีนะครับฟาดีแปลว่าว่าง ฟาดีเนี่ยจะตรงข้ามกับคำว่ามัชกูลุนแปลว่ายุ่งวุ่นวายยุ่งมากมัชกูลุน มัชกูลุนแปลว่ายุ่ง มัชกูลุนแปลว่ายุ่งหรือว่าวุ่นวายหรือว่ายุ่งมากนะครับซึ่งมันเป็นคำศัพท์ตรงกันข้าม พอมาถึงบทเรียนนี้นะครับเมื่อวานเราได้พูดคุยกันถึงบทเรียนที่เก้าฟีอัลฟิสอัสซูกก็คืออยู่ในตลาดสองคนนี้มาตลาดนะ อะฮลันวะซะฮลันตะฟัดลี لو سمحت هل عندك ملابس نسائية هل عندك ملابس نسائية نعم عندي ملابس نسائية ورجالية نسائية رجالية อันนี้นิซาอียะแปลว่าเพศหญิงนะครับหรือว่าสิ่งของที่ใช้กับผู้หญิงเขาเรียกว่านิซาอียะแต่ถ้าหากว่าใช้กับผู้ชายก็คือริจาลียะ ริจา ลียะ ริจาลี ยะ แปลว่าผู้ชายเพศใช้กับเพศชาย นิซาอียะห์เนี่ยคือใช้กับเพศหญิงริยาลียะห์มาจากคำว่ารอจุลุนริยาลุนแปลว่าเดาบรรดาผู้ชายทั้งหลายนะครับริยาลียะห์ก็คือใช้กับผู้ชายก็คือสินค้าที่ใช้กับผู้หญิงแล้วก็สินค้าที่ใช้กับผู้ชายนะครับคือมาลาบิสก็คือเสื้อผ้าเสื้อผ้าผู้หญิงกับเสื้อผ้าผู้ชาย เข้าใจนะครับอุรีดุทนูรอ อุรีดุทันนูรซัรกอวัลกอมีสุอัสฟัรมินฟัตลิก อูรีดูแปลว่าต้องการเรารู้แล้วทันนูรอ ทันนูรอแปลว่ากระโปรง นู รอตุน ตันนูรอแปลว่ากระโปรง ตันนูรอแปลว่ากระโปรง อูรีดูตันนูรออัซซารกอ แปลว่าสีน้ำเงินนะครับวัลกอมีสกอมีส อืม กอมีส กอมีสุนแปลว่าเสื้อ กอมีส กอมีสแปลว่าเสื้อ วะกอมีสุลอัสฟัรก็คือเสื้อสี สีเหลืองพี่น้องครับศัพท์สีต่างๆสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีชมพูปล่อยไปก่อนเดี๋ยวผมจะนำเสนอที่หลังนะครับเราจะมาเรียนทั้งหมดสีเป็นคาบหนึ่งเลยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสีต่างๆวะกอมีซุลอัสฟัรก็คือเสื้อกอมีสแปลว่าเสื้อกอมีซุนแปลว่าเสื้อทันนูรทันนูรอแปลว่ากระโปรง มินฟัตลิกก็คือได้โปรดเอาเอาเอาเสื้อเอากระโปรงเอาอะไรมาให้ฉันหน่อยสิ ไอยูกิยาสไอยูชนิดอย่างไรนะครับกิยาส กิยาซุน กิยาสเนี่ยคือการถ้าแปลว่าการเปรียบเทียบหรือการวัดตัวแต่ตรงนี้หมายความว่าเบอร์อะไร ไอยูรกอมนะครับ กิยาสตรงนี้นะครับความหมายของมันก็คือการความหมายคำว่ากิยาสเนี่ยนะครับกิยาสแปลว่า กิยาสแปลว่าการเปรียบเทียบการการวัดตัวนะ เขาเรียกการกิยาสคือการเปรียบการวัดนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันหมายความว่าก็คือเบอร์อะไร นะครับกิยาสอะไรก็คือใส่เบอร์อะไร ไปถาม กิยาสวะซอตกิยาสุลวะซอตุนเราสมะฮตะกิยาสก็เขาก็บอกว่าเอาเบอร์กลางกลางเอาไซส์ขนาดเนี่ยไซส์เนี่ยนะครับไซส์กลางกลางวะซอตุนแปลว่าขนาดกลาง วะซอตุน ปากกาหมึกก็ไม่เคยมีละ วะซอตุนแปลว่ากลางก็คือเอาไซส์ขนาดกลางๆนะครับลองดูนะครับเราสมัฮตอันนี้ทราบแล้วอาซิฟ ไลซะอินดีกิยาสุลไลซะอินดีกิยาสุลวะซอต ไลซะอินดีก็คือฉันน่ะไม่มีกิยาสุลวะซอตไม่มีเอ่อเบอร์ที่เธอเบอร์เบอร์กลางๆเนี่ยที่เธอจะเอาเนี่ยฉันไม่มีหรอกขอโทษด้วย ฮัลตุรีดีไอชิลอาคาร แล้วก็เธอถ้าไอเสื้อผ้าแบบที่เธอจะเอาเนี่ยมันไม่มีเนี่ยเธอจะเอาอะไรเพิ่มอีกไหมฮันตุรีดีเนี่ยก็คือต้องการเธอต้องการคุณผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยต้องการที่จะเอาไอชัยอิลอาคอรหรือว่าเอาอะไรเพิ่มอีกไหม นะครับนามผมบอกหลายๆรอบนะครับว่าถามฮั่นก็จะคำตอบก็คือนาอัมหรือละนามอุริดูฮาซัลฟุสตานุนฟุสตานนี่แปลว่าเครื่องเครื่องประดับเครื่องตกแต่ง อุรีดูฮาซัลฟุสตานฉันต้องการเนี่ยเครื่องประดับชุดเนี้ย เขาบอก อุรีดูฮาซัลฟุสตาน อุรีดูฮาซัลฟุสตานก็คือฉันต้องการเครื่องประดับชุดเนี้ยตะฟัดดลีฮาซิฮิลมอดิอะญดีดะ เขาบอกว่าตะฟัดดลีเชิญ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 คุณผู้หญิงฮาซิฮิ เป็นอิชาเราะห์นะครับเป็นการแสดงชี้ให้เห็นฮาซิฮิวมูดะมูดะแปลว่าแฟชั่น มูดะแปลว่าแฟชั่น เออปากกาหมดแล้ว แฟชั่นมูดะแปลว่าแฟชั่น นะครับ تفضلي هذه الموضة جديدة جديدة แปลว่าของใหม่ใช่ไหม قديمة แปลว่าเก่า جديدة แปลว่าใหม่ هذه موضة جديدة ก็คือนี่คือแฟชั่นโอ้คนเป็นสินค้าแฟชั่นใหม่ๆเลยนะครับ มารอยุกะซามีซารอก็เลยถามซามีซามีคุณมีความคิดยังไงล่ะกับแฟชั่นชิ้นใหม่ชิ้นเนี้ย มารอยุกะซามี จมีลุนจิดดันซามีก็ตอบกับซารอนะครับว่ามันโอ้ยมันสวยมากๆเลยบิคัมฮาซิฮิฟุสตานเขาบอกว่าบิคัม บิคัม ด้วยกับราคาเท่าไหร่อันนี้พี่น้องน่าจะชินหูบิคัมฮาซัลฟุสตานก็คือเครื่องประดับชุดเนี้ยราคาเท่าไหร่นะครับคอมซีนดีนารุลฟะกัต คอมซีนดีนาร์ก็คือเอ่ออุมละ อุมละเนี่ยแปลว่าค่าเงินแต่ละประเทศต่างๆก็ใช้ ใช้ค่าเงินไม่เหมือนกันอย่างก็คือถ้าบ้านเราก็ห้าสิบก็คือคอมซีนเอ่อค่าเงินบาทของเราคือเงินบาทใช่ไหมคอมซีนบาตุนคอมซีนบาทอิชรีนบาท ฟะกอตพอแค่นั้นแหละราคาไม่แพงฟะกอตเนี่ยเท่านั้นแหละ ฮาซากอลีจิดดันฮาซากอลีจิดดันศัพท์เราได้หมดแล้ว นะครับตรงนี้ก็เราก็เคยได้ศัพท์ตรงนี้แล้วเหมือนกันเขาบอกว่าฮาซากอลีจิดดันตัยบอัรบะอีนดีนาร์ เอ่อซาร่าก็บอกเอ่อ อันเนี้ยมันแพงมากๆเลย คนขายก็บอกว่าตัยบถ้าอย่างนั้นเนี่ยหรือว่าดีถ้าอย่างนั้นนะ สี่สิบดีนาร์ละกัน สี่สิบดีนาร์ละกัน มารอยุกิ ก็คือคุณมีความคิดยังไงอ่ะโอเคไหมกับราคาเนี้ยมารอยุกิ มารอยุกิโอเคไหมเธอเธอมีความคิดยังไง ฮาซามุนาซิบฮาซามุนาซิบฮาซามุนาซิบ ก็คือเขาบอกราคาเนี้ยสมเหตุสมผล นะครับหรือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษเขาบอกว่า uh, the price is reasonable reasonable ก็คือมีเหตุผลสมเหตุสมผลมุนาซิบชุกรันชุกรันก็คือขอบคุณ เราสมัฮตะอุรีดุลฮิซากิยาสอุรีดูเขาบอกเราสมัฮตได้โปรดเถอะเราสมัฮตฉันเนี่ยต้องการอุรีดูฮิซา ฮิซาอุน ดูคำว่าฮิซานะครับ ฮิซาอุน แปลว่ารองเท้า ฮิซาอุนแปลว่ารองเท้าจดนะครับ กิยาสแปลว่าคือเบอร์หรือว่าขนาดไซส์นะครับกิยาสเนี่ยแปลว่าขนาด เบอร์หรือว่าขนาด ไซส์กิยาส เบอร์อะไรครับ ตากล้องจำได้ไหมเบอร์อะไรเนี่ยสี่สิบสองภาษาอาหรับว่าไง اثنين وأربعين اثنين وأربعون اثنين وأربعين นะครับไอโลนไอยีไออยู่หรือว่าอะไรยังไงไอยูโลนุน โลนุน แปลว่าสี ไอโลนแปลว่าสีอะไร อัสวัดสีดำ อัสวัดสีดำ นะครับอัสวัดถ้าทำได้ก็จำแต่ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยมาท่องสิบสองสีที่หลังนะครับอัสวาดุนตะฟัดดัลฮาซะฮิซ ตะฟัดดัลฮาซะฮิซาอุนมินอิตาเลียอิตาเลีย เขาบอกว่าเชิญเชิญคุณผู้หญิงนี่คือรองเท้า จากประเทศอิตาลีเลยนะเนี่ยเขาบอกนี่คือรองเท้ามาจากประเทศอิตาเลียเป็นประเทศนะครับ ฮันตุรีดีนะไอชัยอัลอาครยาซาระสามีสามละเออซาระเธอจะเอาอะไรเพิ่มอีกไหมเนี่ยนะอัมอุรีดุบัดอัลอัชยา เธอก็บอกว่านะอัมใช่ฉันต้องการบางสิ่งบางอย่าง มินซูกิลมาร์กาซีจากตลาด เขาเรียกซูกิลมาร์กัสก็คือตลาดใหญ่ ตลาดรวมมาร์กัสก็คือศูนย์รวมมาร์กัสก็คือจากตลาดรวมๆตลาดใหญ่ นะครับสรุปวันนี้เนี่ยเราได้ไปอีกหนึ่งบทนะครับที่เอ่อเป็นการเข้าตลาด นะครับพี่น้องที่ ได้สับกันไปนะครับก็คิดว่าน่าจะเข้าตลาดได้อินชาอัลลอฮ์วันนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนนิดนึงทวนศัพท์ก่อนนะครับก่อนที่เราจะจบกันในคาบนี้ก็คือมัชกูลุนเนี่ยตรงกันข้ามกับฟาดี ฟาดีแปลว่าว่างมัชกูลุนแปลว่ายุ่ง นิซาอียะเนี่ยก็คือใช้กับผู้หญิงมาจากคำว่านิซาอุนถ้าเสื้อผ้าผู้หญิงมาลาบิสนิซาอียะถ้าเสื้อผ้าของผู้ชายก็คือมาลาบิสริยาลียะนะครับก็คือคำว่าริยาลียะเนี่ยใช้สำหรับผู้ชายนิซาอียะใช้สำหรับผู้หญิงนะครับตันนูรอแปลว่ากระโปรง ตันนูรอแปลว่ากระโปรงกอมีซุนแปลว่าเสื้อนะครับกอมีสกอมีสแปลว่าเสื้อกิยาสแปลว่าขนาดหรือว่าเบอร์หรือว่าไซส์ ภาษาอังกฤษเขียนว่าไซส์ ขนาดหรือว่าเบอร์กิยาสวะซอต วะซอตุนแปลว่าปานกลางหรือขนาดกลางปานกลางนะครับ มูดะ มูดะแปลว่าแฟชั่นมูดะแปลว่าแฟชั่นฮิซาอุนแปลว่ารองเท้า เลานุน แปลว่าอะไรครับ สีเลานุนเลานุนฮิซา คือสีของรองเท้า นะครับพี่น้องครับเวลาเราหมดแล้วเหลืออีกสองนาทีใช่ไหม นะครับสองนาทีนี้ก็อยากจะ ทบทวนพี่น้องอีกนิดนึงนะครับว่าสำหรับเดือนเมษายนนี้เรามีโปรแกรมจัดอุมเราะห์บินตรงกับบินเข้ามัสยิดอักซอราคาก็เป็นกันเองนะครับพี่น้องท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะร่วมเดินทางไปกับ YATEEM TV ไปทำพิธีอุมเราะห์นะครับที่นครมักกะห์นะครับบินตรงกับบินไปซิยาเราะห์มัสยิดอักซอแล้วก็มาที่มาทำอุมเราะห์เหมือนกันเนี่ยทั้งสองกลุ่มเนี่ยจะต้องมาเจอกันที่มักกะห์และมะดีนะห์นะครับราคาก็ไม่แพงนะครับราคาอยู่บินตรงเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจหรือว่ามีความประสงค์ที่จะร่วมเดินทางไปกับ YATEEM TV นะครับต้องเรียนกับพี่น้องตรงนี้นะครับว่าทุกบาททุกสตางค์นะครับหลังจากที่เราตัดค่าใช้จ่ายตัดค่าตั๋วค่าเครื่องบินค่าอาหารค่าที่พักทุกสิ่งอย่างแล้วเนี่ยนะครับรายได้ทั้งหมดที่เราจะเหลือมาเนี่ยนะครับเราให้กับทาง YATEEM TV เพื่อนำไปใช้ในการ เผยแพร่ในเรื่องราวของกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์อีกต่อไปนะครับทุกครั้งพี่น้องก่อนที่เราจะจบบทเรียนนะครับอย่าลืมท่องทวนและจดจำเอาไปท่องเอาไปจำนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะขึ้น ขึ้นอีกวันหนึ่งหรือขึ้นเรียนอีกวันหนึ่งเนี่ยขอความกรุณาจากพี่น้องนะครับเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาทบทวนนะครับแล้วก็พยายามท่องพูดคุยกับลูกกับหลานที่บ้านนะครับเพื่อประโยชน์ที่สูงสุดของพี่น้องเองนะครับวันนี้ก็จากลากับพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.